ที่ไม่มีงานก่อสร้างเนี่ยมันซบเซา ปีนั้นน่ะปีที่ฟองสบู่มันแตกกันแหละแกหาปลาทั้งวันไม่ได้ทำอะไรไม่ยุ่งกับใครด้วย เขาจะทำยังไงก็ช่างแกหาปลากินหาปลาขายได้เงินเข้ากระเป๋าซื้อเหล้ามากงคนเดียว มีเพื่อนก็กินกันเยอะหน่อยอ่าถ้ากินคนเดียวก็กินน้อยหน่อย ต่อมาพอเศรษฐกิจฟื้นตัวก็มีงานทำต่อเจ้านายก็มาตามก็ไปทำงานกันอย่างเก่า
กันกระเทียมกระเทียมหากระเทียม
สร้างโน่นสร้างนี่
แล้วใส่ถุงรถเข้ามาให้
เมียก็ทำอยู่ด้วยลูกๆก็ทำอยู่ด้วยโยกย้ายไปต่างจังหวัดก็มี แล้วแต่งานว่ามันจะมีที่ไหนเรื่องความลำบากยากแค้นไม่กลัวลำบากมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กแล้วเมื่อก่อนไม่มีอะไรนี่มาจากศูนย์
ไม่ดีหลวงพ่อ
ได้พอมีพอกินแกก็ดีก่อสร้างอะไร
เดี๋ยวจะทิ้งไง
วันนั้นก็ทำงานไม่มีอะไรแต่รู้สึกมันเหนื่อยเหนื่อย
กระเทียมนะ
เย็นแล้วมันเหนื่อยอ่า
แข็งไหมเนี่ยแข็งก็เพิ่มดิ
ฉาบบัวรอบๆมันก็เหนื่อยอ่าเข้านอนตามปกติแกนอนคนเดียวเมียไปนอนเป็นเพื่อนลูกสาวอ่าก็อยู่ไม่ห่างกันนะ พอตีหนึ่งก็ปวดฉี่ก็ดิ้นทุรนทุรายฉี่เต็มที่นอนไปหมดดิ้นร้องอึกอักอึกอักพูดไม่ได้ปากมันเบี้ยวลิ้นมันแข็ง
เอาละติดมีไม่ได้เพราะเดี๋ยวพ่อก็มากองใส่นั้น
เมียก็คงจะได้ยินเสียงก็ช่วยกัน พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรไปมันเป็นไปได้ยังไง แต่เขาบอกว่าจะพาไปหาหมออ่าเมียบอกว่างั้นแต่แกไม่ไปไม่ไปท่าเดียวจะกลับชัยภูมิ อ่าเขาก็โทรไปกลางดึกให้หลานเมียสองคนเอารถมาคันหนึ่งแล้วอีกคนมาขับรถเจ้านายกลับไป กว่าจะมาถึงปราจีนเนี่ยสามโมงเช้าก็ไปกันไปเข้าโรงพยาบาลที่นั่นโรงพยาบาลนั้นก็ลงอ่าส่งไปชัยภูมิ ชัยภูมิก็ส่งไปโคราช เขาบอกว่าเส้นเลือดฝอยมันแตกอยู่โรงพยาบาลกี่วันเนี่ยแกก็ไม่แน่ใจคงเจ็ดวันได้หรือยังไงไม่รู้ เสร็จแล้วเขาก็ให้กลับรักษาตัวที่บ้านกินยาลดความดันไป คนมาเยี่ยมมันเต็มเลยอ่าแกว่าที่ไหนดีก็มาบอกกันก็พากันไปพี่สาวคนโตมั่งพี่สาวคนรองมั่งก็หอบหิ้วกันขึ้นรถไปไปรักษาอ่า คนเขาว่าแกทำงานออกกำลังเหงื่อเปียกชุ่มทั้งวันแข็งแรงไม่น่าจะเป็นความดัน แต่คงจะเป็นกรรมพันธุ์เพราะว่าพี่แก